จากดวงใจฉัน ทุกวันให้เธอปลอดภัย ชีวิตต้องยังก้าวไป หัวใจเราร้อยรวมกัน ส่งใจให้อยู่เสมอ ห่วงเธอทุกวัน
สวัสดีครับขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดลำปาง จากการที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านจำลักษ์ กันเพ็ชร์ได้มาตรวจเยี่ยมสถานที่แห่งนี้และก็พบกับกิจกรรมของน้องๆสภาเยาวชนของจังหวัดลำปาง และก็ได้พบว่าปัญหาจากการที่น้ำบาดาลของที่นี่มีปัญหา แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ที่ทำงานที่นี่รวมทั้งเด็กๆและเยาวชนที่มาใช้สถานที่แห่งนี้ และผู้ปกครองได้รับคุณภาพชีวิตที่ดี ท่านก็เลยประสานมายังลุงแดงในฐานะที่เป็นรองประธานมูลนิธิน้ำสะอาดเพื่อชีวิต เพื่อที่จะขอรับการสนับสนุนแร่ไพโรลูไซด์เพื่อจะมาทำการเปลี่ยนสารกรอง และนี่คือสภาพของเดิมที่ได้ใช้อยู่ และก็วันนี้เราได้ทำการเปลี่ยนโดยทีมงานวิศวกรของมูลนิธิน้ำสะอาดเพื่อชีวิตได้มาดำเนินการเรียบร้อย เราไปฟังความรู้สึกจากท่านผู้อำนวยการสถานที่แห่งนี้กันนะครับ
สวัสดีค่ะ พรศรีบุญธนสถิตนะคะ หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดลำปางค่ะ ในส่วนของบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดลำปาง เราก็มีภารกิจในการช่วยเหลือสงเคราะห์และคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก 2546 ซึ่งในส่วนของเราเนี่ยก็คือมีทั้งส่วนที่เด็กเข้ามาอยู่ภายในในการให้การคุ้มครองสวัสดิภาพ กรณีที่เด็กถูกล่วงละเมิด ถูกกระทำความรุนแรง เด็กเร่ร่อน ถูกทอดทิ้ง ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องให้การคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กค่ะ ในส่วนที่ผ่านมาเราพบว่าน้ำที่บ้านของเรานะคะ ก็มีปัญหาทั้งเรื่องของสนิม แล้วก็หินปูน ซึ่งก็ส่งผลต่อสุขภาพของผู้ที่อยู่ตรงนี้มากเลยค่ะ ทั้งเด็กที่เข้ารับการคุ้มครองสวัสดิภาพ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากมูลนิธิน้ำสะอาดเพื่อชีวิต เข้ามาช่วยในเรื่องของการกรองน้ำที่สะอาด แล้วก็ณปัจจุบันนี้น้ำที่เคยเป็นสนิม แล้วก็เป็นหินปูนเนี่ยค่ะ หลังจากใส่แร่ไพโรลูไซด์นะคะ ก็ทำให้น้ำของเราสะอาดแจ๋วเลยค่ะ ก็ทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นมากเลยค่ะ ต้องขอขอบพระคุณทางมูลนิธิเป็นอย่างสูงนะคะ
ครับและนี่ก็คือผลงานของมูลนิธิน้ำสะอาดเพื่อชีวิตที่เราตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยเหลือสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้านวัด โรงเรียน โรงพยาบาลที่มีปัญหาเรื่องน้ำเราสามารถที่จะช่วยเหลือดูแล ท่านใดที่อยากจะร่วมด้วยช่วยกันบริจาคให้กับมูลนิธิเพื่อที่จะไปช่วยเหลือสถานที่ต่างๆ ให้ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ใช้น้ำสะอาด
รักคือ
ในการ
เธอและฉัน
ดำรงชีพก็สามารถบริจาคได้ที่มูลนิธิน้ำสะอาดเพื่อชีวิตนะครับ พี่น้องชาวไทยครับ
จากใจของเรา เราไม่ทิ้งกัน เรา จะไม่ทิ้งกันนะครับ